ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ทุกครั้ง อาตมามีเจตนา กล่าวเพื่อให้ธรรมะกลับมา ธรรมะกลับมาโลกาก็จะมีสันติธรรมะไม่กลับมา โลกาก็วินาศ พุทธศาสนาก็จะหมดไปด้วย หรือหมดด้วยกันทุกศาสนา มีคนถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าธรรมะเหือดหายไป อาตมาก็ว่าง่ายนิดเดียว สังเกตดูในโลกนี้ มีแต่วิกฤตการณ์ เต็มไปด้วยซากสงครามการเตรียมสงคราม แข่งขันกันสร้างอาวุธ มีปัญหายาเสพติดอย่างโง่เขลา ไม่สมกับการเป็นโลกที่เจริญ ไม่สมกับการมีธรรมะมีศาสนา มีการศึกษา ยุวชนในโลกกำลังบูชาเนื้อหนังยิ่งกว่า วัฒนธรรม เขาชอบความอุตริวิถานทางกามารมณ์และอื่นๆล้วนแต่ ทำลายความเป็นมนุษย์ของเขา จะดูประเทศไทยเราได้ยินว่ามีนักโทษจะย่างเข้าเรือนแสน อันธพาลชุมยิ่งกว่ายุงแม้ในท้องถนนบนรถเมล์ สถิติโรคประสาทโรคจิตเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ คนเห็นแก่ตัว อำมหิตโหดร้ายถึงกับเปลื้องผ้า คนเจ็บเพราะรถคว่ำนอนแบบอยู่ข้างถนน แทนที่จะช่วย บนรถไฟ มีคนไล่ที่นั่งพระเพื่อจะนั่งกินเหล้า มีการยั่วให้คนทำบุญโดยวิธีการอันหลอกลวงเป็นอบายมุข นานา ประการ นี่จะไม่เรียกว่าธรรมะเหือดหายไปแล้วจะเรียกว่าอะไร คืนเป็นอยู่อย่างนี้พุทธศาสนาก็จะหมดโดยที่คอมมิวนิสต์ไม่ต้องมา เรากลัวกันว่าคอมมิวนิสต์มาพุทธศาสนาหมดนั่นยังไม่น่ากลัวเท่ากับว่า พุทธศาสนาจะหมดเสียก่อนแต่ที่คอมมิวนิสต์จะมา อ้าวจะพูดกันถึงคำว่าศาสนาหมด หมดไม่ใช่เพราะใครมาทำให้หมด แต่หมดโดยการทำกันเองดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั่นแหละ จะทำให้ธรรมวินัยนี้หมดไป ศาสนาหมดไป หมด เพราะอะไรเพราะทำอย่างไรหมดเพราะสอนผิดหลักพุทธศาสนา ปฏิบัติกันผิดหลักพุทธศาสนาหวังผลผิดหลักพระพุทธศาสนา เขียนตำราคัมภีร์ขึ้นมาใหม่ๆกลายเป็นศาสนาฮินดูไป นี่คือหมดสนิท เช่นเดียวกับที่พุทธศาสนาได้หมดไปจากอินเดีย เพราะมีการสอนผิด แต่งคัมภีร์พุทธผิดจนกลายเป็นฮินดูมีตัวตนเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็ไปโทษว่าอิสลามมาทำให้พุทธศาสนาหมดหรือฮินดูรังแก นี่ไม่ตรงตามความจริง เช่นเดียวกับป่าไม้ในเมืองไทยของเรานี่หมดมันหมดเพราะการให้สัมปทาน ยืดยาวกว้างขวางนมนานแล้วไปโทษว่าหมดเพราะมีผู้ลักลอบตัดป่าไม้นี่ควายกันอยู่กับความจริง ที่นี้อยากจะ แนะให้เห็น สิ่งที่ควรเห็นอย่างยิ่ง ต่อไปอีกว่า ถ้าคอมมาคอมนั่นแหละจะหมด พุทธศาสนาเป็นคอมมิวนิสต์ที่เหนือยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์จัดโลกโดยอาวุธ พุทธศาสนาจัดโลกโดยธรรมะคือความรักและเมตตา พระเจ้าอยู่ข้างเรา เรามีสหกรณ์ชีวิตที่แตกต่างกัน สหกรณ์ชีวิตเช่นคอมมูนของ พวกหนึ่งคิดบุตรของพวกหนึ่ง นั่นสู้พุทธสหกรณ์ไม่ได้ดอก พุทธสหกรณ์นั้นเราเป็นสหกรณ์แห่งการเกิดแก่เจ็บตายอย่างที่กล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ลงไปถึงสัตว์เดรัจฉาน แต่เพราะเรา ไม่ถือธรรมะในพุทธศาสนา เราก็ทำสหกรณ์อะไรไม่ได้ สหกรณ์ซื้อรำก็ล้มสหกรณ์ขายไก่ก็ล้มสหกรณ์ขายข้าวก็ล้ม สหกรณ์ขายปุ๋ยก็ล้ม ล้มทั้งนั้นเพราะมันกลายเป็นสหโกง คือช่วยกันโกงเพราะไม่มีธรรมะ คอมมูนหรือคิบบุต แบบใดในโลกนั่นเป็นสหกรณ์เพียงเพื่อทำมาหากิน พุทธสหกรณ์นั้นเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเป็นสหกรณ์กันถึงความเจ็บไข้และความตาย และตลอดลงไปถึงสัตว์เดรัจฉานและต้นไม้ซึ่งก็มีชีวิตด้วยเหมือนกันเราถือหลักเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ใครเจ็บลง ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนกันทั้งหมู่บ้านใครตายลงก็มาช่วยกันทั้งหมู่บ้าน ให้เจ้าของนั่งร้องไห้ตามพอใจถ้าเขาอยากจะนั่งร้องไห้ก็มีเพื่อนบ้านมา หุงข้าวหุงปลาหาอาหารหรือกระทั่งทำมาให้เสร็จว่าบ้านที่มีคนตายนั้นไม่ต้องติดไฟขึ้นเลยก็ยังได้ นี่คือสหกรณ์ชีวิตตามแบบของพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนา คอมมาคอมมิวนิสต์มาพุทธศาสนาไม่หมด เพราะว่าพุทธศาสนาแข็งแกร่งเป็น หลักเป็นเหล็กเพชร พุทธศาสนาไม่ใช่ของกรอบเป็นข้าวเกรียบอะไรกระทบนิดหนึ่งก็แตกสลาย พวกเราอย่าได้ดูหมิ่นพระศาสนาของตนถึงขนาดนั้นเลย พุทธศาสนาที่แท้จริงนั้นเราเก็บไว้ในหัวใจจะหมดได้อย่างไร ใครจะทำลายร่างกายหัวใจก็ยังมีธรรมะธรรมะก็ยังเหลืออยู่ สำหรับสั่งสอนและปฏิบัติสืบต่อกันไป ขอให้เราทุกคนเป็นพุทธบริษัทโดยแท้จริงเถิด พุทธศาสนาไม่ได้อยู่ที่เปลือกเช่นโบสถ์วิหารพระเจดีย์เป็นต้น แต่พุทธศาสนาที่แท้จริงอยู่ในหัวใจคน แม้ว่าเปลือกนอกจะถูกทำลายแล้วก็สร้างใหม่ได้ มีซากเหลืออย่างที่เห็นอยู่ได้ทั่วไปในอินเดีย เรามาหล่อเปลือกกันพักเดียวก็ได้เป็นแสนเป็นล้าน เพราะว่าหัวใจมันยังอยู่อย่าให้หัวใจตายซะเลย การทำลายเปลือกนอกของพุทธศาสนาเช่นโบสถ์วิหารพระเจดีย์โดยใช้อาวุธนั่น มีการกระทำกันมาแล้วแต่หนหลังเราก็เคยผจญกันก่อนแต่ที่คอมมิวนิสต์จะมีขึ้นมาในโลกเลยซ้ำไป เรารบพม่าก็เคยเรารบฝรั่งก็เคยชนะมาแล้วด้วยธรรมะ มิใช่หรือ ประเทศเล็กๆรอดตัวอยู่ได้ด้วยธรรมะมิใช่หรือ อาวุธธรรมะชนะอาวุธเหล็ก สามารถต่อสู้ทำลายปฏิปักษ์ได้ทุกลัทธิถ้าหากว่าเราใช้เป็น อย่าดูหมิ่นพระธรรมประจำชาติของเราเลย พุทธบริษัททั้งหลายเอ๋ย พระธรรมเคยช่วยเรามาอย่างไร จง นำมาช่วย สืบต่อไปอย่าได้หยุดเสีย อย่ามัวกลัวว่า คอมมิวนิสต์มาพุทธศาสนาหมด ควรกลัวอย่างยิ่งว่าพุทธศาสนาจะหมดทั้งที่คอมมิวนิสต์ยังไม่มา เตรียมธรรมะไว้รับหน้าคอมมิวนิสต์ในทุกกรณี ภายในประเทศภายนอกประเทศ หรือทั่วโลกช่วยกัน ให้เพียบพร้อมไปด้วยธรรมะ ธรรมะจะมี อำนาจเหมือนกับปาฏิหาริย์ จะทำให้ทหารของเรารบโดยไม่มีบาป มีธรรมะอยู่ในใจรบเพื่อป้องกันธรรมะ เพื่อช่วยโลกไม่มีเจตนาจะฆ่าใคร ทหารจะมี กำลังที่ไหนมารบถ้าไม่มีกำลังธรรมะอยู่ในใจ มีธรรมะอยู่ในใจอยู่ที่กายอยู่ที่ใจ จะมีกำลังอย่างยิ่งเหมือนกับปาฏิหาริย์ จงสะสมธรรมะเป็นอาวุธเถิด ให้พร้อมๆกับที่สะสมอาวุธทั่วไป สะสมธรรมะเป็นอาวุธให้เท่าๆกับอาวุธทั่วไปหรือมากกว่า จงฝึกฝนการใช้อาวุธ ที่ทำให้ มีอำนาจ เหมือนกับอำนาจของพระเจ้า สำหรับพระธรรมนั่น ทำให้เราไม่รู้จักตายใครฆ่าก็ไม่ตายพระธรรมไม่รู้จักตายใช้เป็นที่พึ่งได้ทุกกรณี ใคร จะมาฆ่าคนที่มีธรรมะให้ตายมันก็ตายแต่เปลือกธรรมะอยู่ในหัวใจ ธรรมะไปอยู่ในทุกคนที่ได้รับคำสั่งสอนและนำมาปฏิบัติกันอยู่ไม่มีวันสูญสลายธรรมะไม่มีวันตาย ขอให้ธรรมะรีบกลับมาขอให้ร่วมมือกันช่วยธรรมะกลับมาเป็นที่พึ่งของผู้ถือธรรมะในโลกนี้ จะมาในนามของพระพุทธศาสนาก็ได้ของพระเป็นเจ้าในศาสนาใดก็ได้ พระเจ้าคือกฎของพระธรรมอาตมาจึงมีเจตนาบรรยายธรรมเพียงเพื่อธรรมะกลับมา ทีนี้ก็จะดูถึงการบรรยายในครั้งที่แล้วแล้วมา ที่ได้บรรยายไปโดยหัวข้อว่า ธรรมะจะกลับมาด้วย ความคงเส้นคงวาความถูกฝาถูกตัวความมีหัวมีหาง ระวังคางระวังคอ ถอนตอแล้วลงหลัก รู้ว่ากงจักรหรือดอกบัว ส่วนในวันนี้จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่ากิเลสเป็นตัวธรรมะเป็นต้น กิเลสเป็นตัวระวังให้ดีคนเรามันชอบตัวเองเห็นแก่ตัวเองรักตัวเอง นั่นแหละกิเลสเป็นตัว กิเลสคำนี้ตรงกับคำว่าคอร์รัปชัน คือของสกปรก ที่แทรกอยู่ในของสะอาด กิเลสคือคอร์รัปชัน ถึงขนาดว่ามันไปปล้นเอาของธรรมชาติมาเป็นตัวกูของกู หรือปล้นของของพระเจ้าของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แม้ของส่วนรวมของประเทศชาติมาเป็นของตน ของตัว อาศัยอำนาจหน้าที่ราชการที่เขามอบให้โดยความไว้วางใจ ปล้นของประเทศชาติมาเป็นของตัว นี่คือกิเลส เป็นตัวตัวเป็นของกิเลสตัวชนิดนี้เป็นของกิเลสระวังให้ดี อย่ารักตัวชนิดนี้อย่าเห็นแก่ตัวชนิดนี้ ต่อไปนี้ก็ดูเห็นว่าตัวกู้นั่นเกิดมาจากกิเลส พิจารณากันโดยหลักธรรมชั้นลึกเป็นเรื่องภายในจิตใจว่ากิเลสจะเกิดเป็นได้อย่างไร แล้วเกิดเป็นตัวกู้ ของกูขึ้นมาได้อย่างไร เมื่อคนมองเห็นของรักน่ารักอย่างยิ่งอยากจะได้อย่างจับอกจับใจ ไปเกี่ยวข้องเขาแล้วก็เพลิดเพลินอย่างยิ่งพร่ำสรรเสริญสูดปากทีเดียว มีจิตอย่างแน่นลงไปในสิ่งที่ตนรัก จิตของเขาตกเป็นทาส ของความอยากอันเนื่องด้วยสิ่งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเรียกจิตชนิดนี้ว่าประกอบอยู่ด้วยอุปาทาน เกิดความหมายมั่นสืบเนื่องขึ้นมาในตัวมันเองว่าตัวกู และหมายมั่นสิ่งที่มันหลงรักว่าของกู นี่แหละกิเลสมันสร้างตัวกู สร้างของกู มีกิเลสนั่นเป็นตัวกูตามความสำคัญมั่นหมายเป็นมายาหลอกลวงอย่างยิ่งเป็นตัวปลอม ไม่ใช่เป็นตัวที่แท้จริงนี่เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ แต่ปุถุชนคนทั้งหลาย ในโลกนี้ก็มีตัวกูตัวตนปลอม นี่ด้วยกันทั้งนั้น จึงได้เป็นทุกข์ อย่างสาสมกันทั่วไปในโลกทั่วทั้งโลก อาการอย่างนั้นเรียกว่าเป็นกิเลสประเภทโมหะประเภทโลภะ ความโลภอยากจะได้หรือราคะกำหนัดย้อมใจ กิเลสประเภทนี้มีลักษณะดึงเข้ามาหาตัวกูมากอดรัดไว้ มายึดถือไว้ เป็นลักษณะเฉพาะของมัน ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่มันไม่ได้ตามที่ต้องการมันก็เกิดกิเลสประเภทถัดไปคือโทสะหรือโกธะ มันมีลักษณะที่จะฆ่าจะทำลายจะผลักให้ออกไป นี่ก็เป็นกิเลสประเภทหนึ่งมีตัวกูเกิดขึ้นอย่างดุร้าย ส่วนกรณีที่หลงไหลอยู่ด้วยความสงสัยทึ่งสนใจสลัดออกไปจากความรู้สึกไม่ได้ นี่เป็นกิเลสประเภทโมหะ สังเกตกันได้ง่ายๆอย่างนี้ว่า โลภะดึงเข้ามา โทสะตีออกไปโมหะวนอยู่รอบๆทุกคนจงรู้จัก กิเลส ทั้งหมดทั้งสิ้นมากมายหลาย ร้อยหลายพันอย่างว่ามันมีอยู่เพียงสามประเภทเท่านั้น และทั้งสามประเภทนั้นมีความรู้สึกว่าตัวกู้เต็มปรีอยู่ทั้งนั้น เป็นตัวตนปลอมแต่ก็ไม่รู้จักก็หลงรักโดยความเป็นตัวตน กิเลสเป็นตัวกู ตัวกูที่เกิดมาจากกิเลสอย่างนี้ ทำให้เห็นแก่ตัว ไม่สามัคคีกันได้ไม่รู้จักรักประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แม้จะเรียกร้องความสามัคคีอย่างไรมันก็ มีไม่ได้เพราะมันเห็นแต่ตัวกูมันรักแต่ตัวกู นี่แหละกิเลสเป็นตัวตัวของกิเลสเป็นตัวกูของกูตัวมายาตัวปลอมไม่ได้มีอยู่จริง เอาตัวชนิดนี้เป็นที่พึ่งไม่ได้ ทีนี้ก็มาถึงธรรมะเป็นตนธรรมะเป็นตน คู่กับกิเลสเป็นตัวธรรมะนั้นเป็นตนคือเป็นตัวตนที่แท้จริง และจะเอาเป็นที่พึ่งได้ ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือผลของการปฏิบัติถูกต้องทางกายทางวาจาทางใจ ด้วยสติปัญญาถูกต้องตามขั้นตอนแห่งชีวิต ที่วิวัฒนาการของตน ผลเกิดมาจากการปฏิบัติถูกต้องอย่างนี้เรียกว่าธรรมะ หลักปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าธรรมะความรู้เพื่อให้ปฏิบัติได้อย่างนี้ก็เรียกว่าธรรมะ มีธรรมะจริงแล้วก็รู้จักสิ่งทั้งปวง ว่ามีความเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเอง ตามกฎของธรรมชาติเช่นอนิจจังทุกขังอนัตตา จะยึดถือออกมาเป็นตัวกูของกูไม่ได้เห็นแล้วก็ไม่หลงหมายมั่นอะไรว่าเป็นตัวกูของกู ชนิดที่เป็นการปล้นธรรมชาติเอามาเป็นของกู มีธรรมะแล้ว ก็ไม่ทำอย่างนั้นจึงไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ ใช้เป็นที่พึ่ง ได้แม้แต่ตัวของกิเลสตัวของกิเลสอันเร่าร้อนนั้นใช้ธรรมะที่เป็นตนอันแท้จริงมาเป็นที่พึ่ง ต้นของธรรมะ <laughs> เป็นที่พึ่งแก่ตัวของกิเลสได้ จำเป็นจะต้องใช้กันทั้งโลกทำให้โลกนี้มีสันติ จงเห็นแก่ตนของธรรมะอย่าเห็นแก่ตัวของกิเลส ถ้ายิ่งเป็นธรรมะ ประเภทอสังขตะด้วยแล้วยิ่งเป็นที่พึ่งได้อย่างยิ่ง อสังขตะไม่อยู่ในอำนาจของสิ่งใดเช่นกฎของธรรมชาติหรือพระนิพพานอันเป็นอมตะนิรันดร เป็นที่พึ่งอันสูงสุดอำนวยสุข อันสูงสุดให้ปรากฏแก่จิต มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นที่พึ่งนี่ไม่ใช่มีตัวกูของกูเป็นที่พึ่งมีตนนั้นเกิดจากธรรมะเป็นที่พึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า อัตตาทีปาอัตตาสรณาอนัญญสรณาธรรมะทีปาธรรมะสรณาอนัญญสรณา หมายความว่าการมีตนเป็นที่พึ่งนั้นคือการมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ให้ทุกคนแสวงหามาเป็นที่พึ่ง นี่คือพระพุทธศาสนาที่มีธรรมะเป็นหัวใจ ขอให้เราแสวงหาที่พึ่งอันแท้จริงแห่กันอย่างนี้คือธรรมะที่เป็นตัวตนอันแท้จริง แม้ของธรรมะเอง ไม่มีใครทำอะไรได้ เป็นอยู่ในลักษณะที่สมมติเรียกกันว่าพระเป็นเจ้า แล้วมีผลเป็นพระนิพพานคือสุขอันเป็นนิรันดร ต้น ที่แท้จริงคือธรรมะมีธรรมะเป็นต้น พุทธศาสนาเรามีธรรมะเป็นหัวใจ โดยเฉพาะชนชาติไทยเรานี้มีธรรมะเป็นคู่ชีวิต อาตมา ยืนยันว่าธรรมะเท่านั้นเป็นคู่ชีวิต ไม่ใช่ผัวผัวเมียเมียเป็นคู่ชีวิต ผัวเมียที่มันไม่มีธรรมะแล้วจะต้องกัดกันเป็นแน่นอน แล้วจะเรียกว่าคู่ชีวิตได้อย่างไร ชาวไทยเรามีธรรมะเป็นคู่ชีวิตจิตใจเป็นที่พึ่งมาแล้วแต่โบราณกาล อย่างที่เราไม่ควรจะลืมพระคุณอย่าได้เนรคุณต่อธรรมะเลย เอาธรรมะมาเป็นตน หรือเป็นที่พึ่งแก่ตน จง ทุกๆคนเถิด ธรรมะจะต้องกลับมาเป็นที่พึ่งแก่บุคคลแก่ประเทศชาติแก่โลกทั้งมวล ทั้งโลกมนุษย์และโลกเทวดา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าพระองค์ทรงอุบัติขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ ธรรมวินัยของ คือพระศาสนาของพระองค์นั้นมีอยู่เพื่อเป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ ขอให้พุทธบริษัทช่วยกันรักษาธรรมวินัยหรือพระศาสนาไว้เพื่อประโยชน์แก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ อย่าทำให้ สูญหายไปทำให้วิปริตผิดพลาดไป รวมความว่าเราจะต้องช่วยกันทำให้ธรรมะกลับมา ถ้าใครกลัวว่าพุทธศาสนาจะหมดไปเพราะคอมมิวนิสต์มาก็ดี หรือใครกลัวว่าพุทธศาสนาหมดเพราะเราทำกันเองให้มันหมดโดยที่คอมมิวนิสต์ไม่ต้องมาก็ดี ความกลัวนี่เป็นความกลัวที่ถูกต้องแล้วก็ควรจะกลัว ถ้าจะแก้ไขกันอย่างไรก็ต้องช่วยกันทำ รีบทำช่วยกันทำอย่างพร้อมเพรียง ให้ธรรมะกลับมา อย่ามัวกลัวคอมมิวนิสต์เหมือนกลัวผีกลัวสางหลอกกันให้กลัวจนทำอะไรไม่ถูก แล้วกลับไปแก้ไข พระ ธรรม แก้ไขพระศาสนาให้กลายเป็นอย่างอื่นไป เช่นสอนผิดผิดปฏิบัติผิดผิด หวังผลผิดผิด แต่งตำราขึ้นมาอย่างตรงกันข้ามกับหลักพระพุทธศาสนาซึ่งไม่มีตัวตน ก็แต่งให้มีตัวตนกลายเป็นฮินดูเป็น อุปนิษัทของฮินดูขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ช่วยให้ธรรมะกลับมาและช่วยให้พุทธศาสนาหมดไปโดยที่ทำที่คอมมิวนิสต์ยังไม่มายังไม่ต้องมาพุทธศาสนาก็หมดไปเสียเองแล้ว ด้วยน้ำมือของพุทธบริษัท ขอพวกเรา ที่เป็นชาวพุทธจงได้รู้จักพระพุทธศาสนาของตนว่าจะหมดไปได้อย่างไร ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าจะหมดไปก็ด้วยน้ำมือของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั่นเอง ไม่มีสิ่งอื่นใดในภายนอกจะเข้ามาทำให้ธรรมวินัยนี้หมดไปได้ เราจงช่วยระวังกันให้ดีเมื่อไม่ต้องการให้พุทธศาสนาหมดแล้วก็ต้องช่วยกันระวังในเรื่องนี้ อย่าให้มีการสอนผิดหลัก อย่าให้มีการปฏิบัติผิดหลัก อย่าได้หวังผลกันอย่างที่ผิดหลัก ชักชวนกันไปแต่ในทางที่ผิดหลักของพระพุทธศาสนา เช่นยั่วให้คนทำบุญ โดยเอาอบายมุขนานาประการมาล่อหลอกกันอย่างนี้นั่นแหละระวังให้ดี จะเป็นการช่วยกันทำให้พระพุทธศาสนาหมดไปโดยที่คอมมิวนิสต์ยังไม่มาหรือไม่ต้องมา เราก็ทำให้หมดสิ้นไปจาก ประเทศของเราได้หมดไปจากโลกของเราได้ ทุกศาสนามีธรรมะเป็นหลักทั้งนั้น ไปดูให้ดีให้ถึงหัวใจของศาสนาที่กล่าวไว้โดยภาษาธรรม อย่าไปยึดถือภาษาคนสำหรับลูกเด็กๆอะไรอะไรมันอยู่ที่การกระทำที่ผิดหรือถูกในทางจิตทางใจ มีการกระทำทางจิตถูกต้องแล้วมันก็เป็นธรรมะขึ้นมาทันที จะช่วยคุ้มครองมนุษย์ในโลกนี้ให้เป็นมิตรสหายให้รักใคร่กันอย่างที่เรียกว่าเป็นธรรมะสหกรณ์ เป็นสหกรณ์กันทั้งโลกโดยอาศัยสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ในลักษณะที่เป็นชีวิตสหกรณ์สหกรณ์เพื่อช่วยกันรักษาชีวิต เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นลงไปถึงสัตว์เดรัจฉาน ลงไปถึงต้นไม้ต้นไม้ซึ่งก็มีชีวิต เป็นของโปรดของพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นไม้ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ ประทับอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไปใต้ต้นไม้แล้วก็นิพพานใต้ต้นไม้เป็นของโปรดของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง พุทธบริษัทจะทำลายป่าไม้ไม่ได้ เราขอประท้วงไว้อย่างยิ่งว่าเป็นการทำลายของโปรดของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นประมุขของพุทธบริษัท ใครทำลายป่าไม้ ไม่ชื่อว่าเป็นพุทธบริษัท ขอได้โปรดสำรวมระวังให้ดีๆถ้าธรรมะกลับมาแล้วป่าไม้ทั้งหลายก็จะเจริญงอกงาม สัตว์เดรัจฉานจะอยู่เป็นสุขมนุษย์ก็อยู่เป็นสุขเพราะเหตุที่มีธรรมะ กลับมา ขอได้สนใจในการที่จะทำให้ธรรมะกลับมา ด้วยการประพฤติตัวอย่างคงเส้นคงวาถูกฝาถูกตัวมีหัวมีหาง ระวังคางระวังคอถอนตอและลงหลักรู้ว่านี่มันกงจักรหรือดอกบัว ดังที่ได้เคยบรรยายมาแล้วแต่หนหลัง และขอย้ำว่ากิเลสเป็นตัวอย่าเอามาเป็นที่พึ่งเลยอย่าเอาเป็นตัวของตนเลย ธรรมะนั้นเป็นตนเอาธรรมะเป็นตนจิตถึงธรรมะแล้ว ก็เป็นตัวตน ที่ควรจะเรียกว่าตัวตน เป็นอยู่อย่างผาสุกทุกทิพาราตรี การบรรยายในวันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว อาตมาขอยุติการบรรยายด้วยความหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะมีธรรมะเป็นต้น อย่าเอากิเลสมาเป็นต้น มีความสุขอยู่ทุกๆคนตามหลักแห่งพระพุทธศาสนาเถิด ขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้